ค่ะสวัสดีนะคะ ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ ค่ะคลิปนี้จะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะของพวกคุณในช่วงเดือน ในช่วงวันที่1ถึง15นะคะพฤษภาคมปี 2564 นะคะก็คือ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของพฤษภาคมนี้แหละนะคะเป็นการดูแบบทั่วไปนะคะเป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ก็จะมีไพ่ อยู่2สำรับนะคะแล้วก็เพื่อเปิดฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาเนาะเรามาดูที่ฝั่ง ชาวราศีมังกรก่อนนะคะว่าพลังงานของคุณในช่วง 15 วันนี้ค่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานของชาวราศีมังกรนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ต้องเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะEight of Wands The Hangman นะคะพลังงานของคุณเหมือนอยู่ในช่วงของการThe Tower มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างตอนนี้คุณหยุดนิ่งแล้วนะคะหยุดนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะคุณอยู่ในช่วงของ ความสับสนนะคะ ปิดกั้นตัวเองอยู่กับตัวคุณเองนะคะแล้วก็คิดมากด้วยตอนนี้คุณอาจจะ อยากอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็มีพลังงานของความคิดมากนะคะความ อาจจะต้องคิดตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยนะคะสองดาบดู The Tower หน่อย คุณอาจจะกำลังคิดนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ไหม หรือว่ามันจะพังหรือว่ามันจะดีอย่างเงี้ยความรู้สึกของคุณนะคะเป็นสองดาบนะคะขอดู8ไม้ ใจจริงคุณก็อยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะคุณอยากจะพูดจะคุยกับใครสักคนหนึ่งอยากจะสื่อสารอยากจะเข้าหาแต่คุณก็ได้แต่คิดแต่คุณไม่ทำอะค่ะนะชาวราศีมังกรนะ โอ้ The Tower เป็นเดทขึ้นมานะคะในบางท่านคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ มันเหมือนกับอยู่ในช่วงของสภาวะของการสับสนจริงๆนะสองดาบนกขอขยายหน่อยนะคะพลังงานของคุณเหมือนกับว่าคุณกำลังคิดนะคะ ถึงความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีทั้ง10ถ้วยมีทั้ง Death The Tower เนี่ย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่สุขมากๆนะคะแต่เป็นไปไม่ได้ก็ได้นะคะคือให้ความสุขกับคุณคุณรู้สึกดีนะคะคุณอาจจะคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้อยากจะให้มันเป็นครอบครัวก็ได้นะคะแต่ว่า มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ค่ะคุณก็เลยหยุดนิ่งคุณไม่มีการสานต่อก็ได้นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษก็ได้คนที่อายุเยอะกว่าคุณก็ได้คนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ The Star คุณอยู่ในช่วงของการหยุดเยียวยา ความรู้สึกของคุณเองนะคะ ถ้ามีการทะเลาะมีการหยุดนิ่งกันไปมีการจบกันไปคุณอยู่ในช่วงของการเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะแล้วก็เยียวยาตัวเองนะคะให้ดีขึ้น คุณอาจจะไม่อยากจะหวังในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ5เหรียญมันค่อนข้างเหนื่อยและยากลำบากนะคะในบางท่านคนคนนี้เขาก็อาจจะ เดี๋ยวนุกดูนะ7เหรียญ ในบางความสัมพันธ์เขาก็อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นแบบทั่วไปเนาะWheel of Fortune คุณอาจจะ ปล่อยความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็น เรื่องของโชคชะตาเปลี่ยนปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะคุณปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วนะตอนนี้นะคะ คุณคงไม่ทำอะไรแล้วคุณคงไม่คาดหวังแล้วนะคะคุณกลับมาเยียวยาตัวเองนะคะ เดี๋ยวนกขอดูฝั่งเขาหน่อยนะคะชาวราศีมังกรนะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุมก็ได้นะ ขอดูฝั่งเขาหน่อยค่ะ10เหรียญ The Tower ขึ้นมา เหมือนกันเลยอ่ะคุณกับเขาว่า The Tower 9เหรียญ พลังงานฝั่งเขาThe Chariot พลังงานฝั่งเขานะคะ ตัวเขาก็รู้สึกเหมือนพังๆเหมือนกันนะเป็น The Tower นะคะ9เหรียญ ในตอนนี้เขาอาจจะอยู่กับตัวเขาเองนะคะแล้วก็ นกรู้สึกว่าตัวเขาก็อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีปัญหานะคะ มีอุปสรรคนะคะ จริงๆความสัมพันธ์นี้เขายัง โอเคนกรู้สึกว่า ขึ้นทั้ง8ไม้ทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาแล้วก็ The Tower ทั้งฝั่งคุณฝั่งเขานะคะ ชาวราศีมังกรนกรู้สึกว่า เขาอะค่ะต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ หรือว่ามีการทะเลาะมีการจบการพังกันไปนกรู้สึกว่าเขายังอยากจะ แก้ไข สถานการณ์ แก้ไขปัญหา แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขายังไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้นะ เขายังไม่ปล่อยนะคะในเขายังพอใจที่จะมีความสัมพันธ์นี้ยังรู้สึกดีกับคุณยังพอใจที่จะมีคุณนะคะ ในบางท่านคุยกับชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ คุยกับชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ สามดาบค่ะ เขาก็เจ็บปวดเช่นกันนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ8ดาบเครียดค่ะ สถานการณ์ไม่ได้ดั่งใจเขาจริงๆค่ะ บางครั้งมันอาจจะนอกเหนือการ control ของเขานะคะ ขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ในบางท่านนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นรักซ้อนนะคะ เป็นรักสามเศร้า หรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบที่มันเจ็บปวดนะคะ หาทางออกไม่ได้ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เดทขึ้นมา The Lover King ถือเหรียญ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีการจบการพังกันไป หนูรู้สึกว่า เขายังรู้สึกกับคุณอยู่นะ แค่เขาไม่แสดงออกนะคะ หรือถ้ามันเป็นการแบบหยุดนิ่งกันไปนะคะ เขาอาจกำลังจะหาวิธีการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ มันดำเนินต่อไป มันได้สานต่อในความสัมพันธ์นี้ นุกรู้สึกว่า ถ้าเขา เงียบนิ่งไปนะคะ เนื่องจากเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ มีอุปสรรค ไม่ว่าจะในเรื่องของรักซ้อนหรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เขากำลังหาวิธีการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ เขายังอยากจะสานต่อนะคะ ในบางท่านคุยกับชาวราศีเมถุนนะ มาดูว่า เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ชาวราศีมังกร เขายังอยากคืนดีกับคุณนะคะ เขายังรักยังรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังอยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ ชาวราศีมังกรนะ ขอดูว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ ยังรู้สึกดีๆ ยังรัก ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูแนวโน้มของชาวราศีมังกรหน่อย รู้สึกว่ายังไม่ได้ปล่อยกันไปไหนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ Judgment จะยังมีการให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ค่ะ จะมีการขอโอกาส แล้วก็จะได้รับโอกาสด้วย จะได้ไปต่อนะคะ Knight of Wands ขึ้นมา 5 ดาบ มีการถอดใจกันไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังคิดถึงกัน เครียดค่ะ 5 ดาบ ขอดู 5 ดาบ คือยังคิดถึงนะคะ 10 ไม้ คือณตอนนี้ ถ้ามีการหันหลังให้กันไปนะคะ ต่างคนต่างแยกย้ายหรือทะเลาะกันนะคะ เรารู้สึกว่ายังต่างคนต่างเก็บ ความรู้สึกเก็บเรื่องราวต่างๆ ยังแบกเอาไว้นะคะ ไม่ได้ปลดปล่อยไปไหนเลยนะคะ จะยังมีการขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้ ยังจะต้องมีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้นะคะ กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็9ดาบนะคะ ต่างคนต่างเครียดนะคะ ต่างคนต่างนอนไม่หลับ ยังคงคิดถึงกันและกันอยู่ แต่ณตอนนี้ถ้ายังไม่มีการแบบ เข้ามาขอโอกาสกันอะไรลักษณะนี้นกรู้สึกว่ามันยังมีเรื่องของอีโก้นะคะ 5 ดาบขึ้นมาเนี่ย คือต่างคนต่างคิดต่างคนต่างยังแบกความรู้สึกต่างๆเอาไว้นะคะ แต่ว่ายังเป็น 5 ดาบนะคะ ด้วยความที่ มีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็เลย อาจจะยังนะคะ แต่ขอดูนะคะ แนวโน้มก็คือจะยังมีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เนี่ย King of Wands นะคะ The Sun จะมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังมี passion ยังมี ความชอบพอความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้ปล่อยกันไปไหนนะคะ ความสัมพันธ์นี้แนวโน้มก็คือ ต่อให้หันหลังให้กันไปนะคะ ก็จะได้กลับมานะ เพราะว่าเป็น judgment มันเป็น สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไงก็กลับมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของพฤษภาคมนะคะ 2564 นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน